สวัสดีคุณจอร์จขอบคุณมากที่ทำภารกิจแรกสำเร็จได้อย่างง่ายดายสำหรับภารกิจต่อไปนั้นสำคัญมากเพราะภารกิจนี้จะนำไปสู่ภารกิจที่3ภารกิจนี้ก็คือ การทำประกันสาธารณะนั่นเอง
แค่นี้เองเหรอ สบาย ทำได้อยู่แล้ว จิ๊บจิ๊บ ผมมาซื้อพรบครับ
เมื่อซื้อพรบเสร็จเรียบร้อยก็ไปเลือกซื้อประกันต่อได้เลย
ผมขอมาทำเรื่องซื้อประกันครับ โอ้โหมันเยอะอย่างเงี้ยพี่เราจะต้องเลือกซื้อยังไงเนี่ย อันนี้ก็แพง อันนี้ก็คุ้มครองน้อย อันนี้ก็ติดสัญญารายปี อาทิตย์หนึ่งนะขับงานน้อยซะด้วย แล้วจะต้องเลือกซื้อยังไงเนี่ย โอ้โห
ใจเย็นค่ะพี่ เรื่องประกันบอกเลยว่าไม่ต้องห่วง เพราะ Grab ได้คัดสรรประกันเด็ดๆเอาไว้ให้พี่เรียบร้อยแล้ว
โอ้โห ดูแลดีเกิน ไหนมันเป็นยังไง เอามาให้ผมดูหน่อยครับ
ถ้ากลัวว่าขับน้อยแต่ต้องจ่ายมาก ไม่รู้จะเลือกประกันแบบไหนดี ต้องนี่เลย ประกันเบาใจ ประกันภัยรถยนต์สาธารณะที่คุ้มครองครอบคลุมไปถึงผู้โดยสาร ถูกต้องตามกฎหมาย 100%เพื่อเป็นทางเลือกกับพี่ๆ มาในราคาที่เบาๆ เริ่มต้นเพียงวันละ 28 บาท 89 สตางค์เท่านั้น และที่สำคัญสามารถซื้อผ่านแอปคนขับได้อีกด้วย
โอ้โห สะดวกจริงๆเลยครับ ซื้อได้ผ่านแอปคนขับเลยอ่ะ ขอบคุณมากๆเลยครับพี่
เมื่อพี่ซื้อพรบสาธารณะกับประกันสาธารณะเรียบร้อยแล้วนำเอาเอกสารทั้งสองอย่างนี้ พร้อมกับใบยืนยันการขับรถผ่านแอป ไปที่กรมขนส่งได้เลยค่ะ เพื่อจดทะเบียนเปลี่ยนเป็นรถรับจ้างผ่านแอปค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อย
ดีครับ มายื่นเอกสารเปลี่ยนเป็นรถรับจ้างผ่านแอป Grab ครับ
ยินดีด้วยคุณจอร์จภารกิจที่2เสร็จสิ้นแล้วภารกิจสุดท้ายกำลังจะมา
อยู่นี่ ไม่ต้องห่วงเราพร้อมจะลุยไปกับพี่อยู่แล้ว